ฮัชิว
ตอนนี้ ตอนนี้เหลือที่ว่างสองกิกจากแปดกิก จะเรียกว่าตอนนั้นเหลือหกกิก
เอาละครับอ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับ Bowwer Gamer นะครับแล้วก็ผมเองนะครับก็ก็ต้องรู้ก็อยู่ว่าเป็นใครครับก็มาดู
อ้าวเหรอฮะ
channel กันไหนก็ channel channel นั้นแหละครับ
เหรอฮะ
วันนี้เราจะมาแข่งกันนะครับในเกมอ่าอะไรวะชื่อเกม
Go Hockey นะฮะ
Go Hockey ฟรีด้วยนะครับเน้นย้ำว่าฟรีครับไปซื้อกันได้เอ้ยไปโหลดกันได้นะครับทาง Play Store นะครับ วันนี้เราจะมาแข่งกัน
เออการเล่นเป็น
ใครแพ้ครับใครแพ้ต้องมีบทลงโทษไงครับ
เออเออ
ครับ
ต้อง เออเออ
นะครับ คนแพ้ต้องมีอะไรครับทำไงครับคนแพ้ ผมให้คุณคิดไงผมคุณจะได้โดน
เออ ต้องต้องเต้นกับร้องเพลงช้างช้างฮะ
ช้าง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 
ต้องแค่ร้องเพลงก็พอฮะ
ร้องเพลงช้างช้างช้าง
ร้องเพลงอะไรได้ร้องเพลงไปฮะ
อัดคลิปอ่าเพลงช้างช้างเพลงอะไรก็ได้ครับ
เพลงอะไรก็ได้ฮะ
ให้เกินสามนาทีเท่านั้นนะครับ
อ่ะ ไม่ไม่ต้องเกินก็ได้ฮะ
ต้องเกินไม่เกินมันอยู่ไม่ได้นะครับ
อ่ะ บินอยู่บิน
เราจะแข่งกันเท่าไหร่ดีครับ
ตาเดียวตาเดียวพอฮะ
สามเลย ฮะตาเดียว
ตาเดียวพอฮะ
ตาเดียว อ่าได้ตาเดียวก็ได้เดี๋ยวเสียเวลาใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บ
ลงมาเลยฮะ
อย่าพึ่งนะครับ
ลงมาเลย
ผมกดผิดครับอย่าพึ่งครับใจเย็นครับผมเปิดนะ
ไอ้
นะเปิดเสียงเน้นการเปิดเสียงมาครับ
มาเลยฮะ
ผมผมออกผมออกผมออกแนวไม่ชอบไม่ค่อยชอบถูกเชโลกับสีฟ้าเท่าไหร่ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เพราะฉะนั้นผมต้องได้สีแดงครับ
โอเคผมสีฟ้าไปเลยฮะ
ครับ เอาอย่าพึ่งดิยังไม่เตรียมเลยไอ้บ้า
เอาไม่ไม่เป็นไรฮะ ไปเลย
อย่าพึ่งมันยังไม่ได้
อ้า
อ้านะครับตอนนี้ครับ
Oh my goodness
กุนเนตเหรอกุนเนตเหรอเดี๋ยวดูก่อนดูแต้มแต้มต่อ
เฮ้ย ไอ้
แต้มต่อ ฉลับ
อ่ะ ไอ้
ฉลับ จะปอด ดิ่งงงอ่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้โหอ้าสองหนึ่งนะครับ
ย
หนึ่งแมตช์พอพ่ายแพ้อย่างทรมาน
เฮ้ย
นะครับ
ไปเลย
มันเอาเข้าโกตัวเอง
เอาเฮ้ย
เอาเอาเอา เอา ทำไมมันเป็นจังซี่
เย
เอา
้
นี่ตัวเองทำเองนะสามลูกอย่าเพิ่งดิ
เฮ้ย
นะครับ
ไอ้ ลืม
สมเอสสมเอสดิ
เฮ้ย
ตอนนี้ครับผมต้องการแค่สองแต้มผมก็จะชนะนะครับเกมนี้ตอนแค่เจ็ดแต้มเท่านั้นนะครับไม่ใช่สิบนะครับ
อ๋อ
มันอยู่ที่เดิม ผมอยู่มั่งดิ นานครับตอนนี้นานแล้ว
นานแล้วนานแล้ว โอ้ยตาเดียว
ขอลูกเดียวขอลูกเดียว ขอลูกเดียว
ไปซะ
เออ
โอ้
เอา
my god
ทำไมมันจะตามมาตีเสมอได้วะเนี่ยไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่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 า เราไม่เน้นแรงฮะเราเล่นป้องกันฮะ
อย่าป้องกันมากดิออกมาดิ
เฮ้ย
อุ้ยเกือบนะ โอ้ย ชิบหายแล้วไม่ยอมโดนร้องเพลงแน่เดี๋ยว
เฮ้ยสวยแล้ว
ไม่ออกก็อยู่ตรงเนี้ยไม่ออกก็อยู่ตรงเนี้ย
ไม่เอาอะ
เล่นอย่างนี้ <laughs> ทั้งวันเลย
<laughs> เราป้องกันฮะ ถึงเวลาที่ต้องโจมตีแล้วฮะ
เอาเฮ้ยไอ้เดี๋ยวมาได้ตีตี
เอาแล้วฮะ <laughs> เอาละครับ
ตี โอ้มันเป็นได้ไงวะเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆแยบแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรครับอย่าเพิ่งอ้าอ้าว
โอ้ my
ผมแต่วันนี้ครับผมก็คว้าชัยไปด้วยอ่าเจ็ดต่อหกคะแนนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาต่อกันนะครับ
god สำหรับวันนี้
เพราะฉะนั้นครับ หลังจากที่คลิปนี้ลงมาแล้วหนึ่งวันคุณต้องอัพคลิปลงนะครับทำไมทำไมอัพนี่ผมเคืองครับ
ขอ ขอเป็นวันพุธฮะ
วันนี้ก็ขอจบ part ไว้เท่านี้ครับวันนี้ก็
สวัสดี
เบื่อแล้วครับ <laughs> เบื่อแล้วจบ part ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับ